จำได้ว่าชีเดินมากูกำลังซื้อขนมจีบอยู่
เราก็มา meet and greet กันเบาๆนะใช่ปะ
ไหนวะ
ไอ้ซ่อนอาหารที่กูเห็นนี่คือกินผัดแน่
อ๋อในรูปเป็นรูป
คิมหันเลยสร้างมาหาไม่ใช่กูหรอก
เออ
มึงแน่ใจ
เนี่ย เนี่ย คือตอนแรกอ่ะ หมูกูอ่ะมีจานหนึ่งมีอันนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกจานหนึ่งจู่ๆไม่
วาร์ปหมูวาร์ปกูบอกไปแล้วว่าหมูมันวาร์ป
แยกร่างได้แยกร่างได้
เออ ไอ้เหี้ย
ไม่คือก่อนก่อนลุกอะกูจัดจานเป็นจานแล้วมันไม่มี
เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไอ้เหี้ย
กูเอามา เห็นไหมกูแดกหมดทุกอย่างเลย
แม่งมาไงวะ
เนี่ยขาดอะไรหมูหมูตรงนี้คือของใครอะ
ๆหมูเล่นซ่อนแอบ
สภาพ
หมูมาจากไหน
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ฟาหมอมึงอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไร อันนี้นะที่ทำ
เปล่า
ไอ้เส้นน่ะ มึงไม่ควรใส่
ไม่ไม่ได้ทำปลา
บอกหน้าที่เลย
ใครใคร
ทำ
มันคือหมี่น้ำ
เขากินกัน ไม่เคยกินบะหมี่เหรอเหี้ยเขาก็ต้องต้มมาทั้งนั้นแหละกู
เออ มันมีหยดเขาก็ต้องไปทางนั้น
ผัด
เออ
ผัดหมี่
ไม่รู้เรื่อง
หมี่น้ำ
มึงแดกไม่หมด มึงใส่มันมีน้ำโอ้ย
ใครเขาผัดหมี่กัน
เอาไอ้เหี้ยมันติดคอมันก็ต้องผสมน้ำ
ต้องใส่น้ำจะได้กินได้ลื่น
เออ
มันจะได้แบบเออ มันจะได้โล่งคอไม่
คอ
ไม่รู้เรื่องเนี่ย
จริงดิ
มาจากจีนเขายัดความคิดให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องสนุก
โมซัวไปหมด เออ
โดน
เรื่องสนุก
โดนทาง
น่าสนุกนะ